เนี่ย เนี่ย อืม เธออยากฆาตกรรมเราใช่ไหม ดูสภาพตัวเองตอนนี้ซะก่อน นางผูกอะไรของนางเนี่ย ถ้าหนูหัวทิ่มนะพี่ปู ยกกองค่ะ
ฝีมือ
คุณทองระยะค่ะ คุณคะ น่าน่าจะคอแห้งตั้งแต่เอ่อส้มตำอุแล้วค่ะแม่
<laughs>
วันนี้อุตำค่ะ
อร่อยมีแต่คนชอบปลาร้า
ค่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวทอดเพลินกันไว้แล้วก็พี่มาขาย
ใหญ่มากๆเลย เฮ้ย วันนี้ชุดใหญ่
เดี๋ยวนะจัดเต็มแล้วพี่ต้องมาถ่ายรอบ
มีผัก จัดเต็มขนมจีน โอ
ส้ม้ตำด้านโน้นด้วยนะคะ
ย มีฝั่งนู้นมีส้มตำอีก โอ้ย ไม่ต้องถ่ายกันแล้ววันเนี้ย <laughs>
นมเป็นอาหารดีมีคุณค่าต่อร่างกาย ดื่มแล้ว